สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับเรามาดูผลออกวันที่ 28 เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับ แนวทางลาวสามัคคีแล้วก็ลาว VIP นะครับ ก็เป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับ ก็เอาผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณนะครับ ตามสูตรแล้วก็วิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ ก็ จาก 0 ถึง 9 นะครับ ก็คัดได้เหลืออยู่ 2 ตัวนะครับ ก็มีโอกาส นะครับ น่าจะมีโอกาสมามากกว่าเพื่อนนะครับ ครับก็ ทุกแนวทางนะครับ ก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะครับ ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกแนวทางที่นำไปใช้นะครับ มีความเสี่ยงนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ผลออกนะครับ ครับก็มาดูผลออกนะครับวันที่ 28 นะครับวันที่ 28 เดือน 6 นะครับลาวสามัคคี นะครับ ผมให้เด่นที่ 4 กับ 5 นะครับเด่นที่ 4 กับ 5 ก็ปรากฏว่า ผลออก 15661 ใช่ไหม อ๋อ น่าจะใช่นะครับ15661นะครับ ผลออก ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ไม่มานะครับ มาตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับ ก็คือเลข 5 ครับ ที่การจับเลขนะครับ ผมก็ไม่อยากจะจับให้เยอะนะครับ ระหว่าง 9 กับนะครับ ตัวประกบ เฉพาะตัวประกบนะครับ ถ้าเป็น 9 ให้กลับหัวทันทีนะครับ ก็จะได้ 9 กับ 6 นะครับ ส่วนถ้าว่าหาเลข ได้เลขเด่นนะครับ เลขเด่นก็คือเลขเด่นไม่ต้องกลับนะครับ จะกลับเฉพาะตัวประกบนะครับ ก็มันก็ได้ชุดนี้นะครับ ก็มี 59 เนาะ59 50 51 แล้วใครกลับหัวก็ เข้า นะครับ ก็ถือว่าเข้าวิ่งลูดอย่างเดียวเนาะวันนี้ก็สามัคคีเข้าที่ 5 วิ่งลูด ใครนำ 5 ไปวิ่งไปลูดก็คือว่าเข้านะครับ เข้าที่ 56 ครับ ครับไปกันต่อที่ลาว VIP นะครับ ผมให้เด่นที่ 3 กับ 7 ผมลืมบอกไปเนาะก็มาอีกเช่นเคยนะครับ ให้ลาวสามัคคีนะครับ ไปออกลาวพัฒนานะครับ เนาะ ผมให้สามัคคีไปออกพัฒนาอีกแล้วนะครับ ครับ ก็ถือว่า มันคนละแนวทางกันเนาะเข้าคือเข้าก็หลุดคือหลุดนะครับก็ผมแค่พูดให้ฟังเฉยๆนะครับ ลาวสามัคคีเวลาผมหาชนกับวันใดที่ชนกับลาวพัฒนา มีความเสี่ยงมากเลย สามัคคีไปออก ลาวพัฒนาเนี่ย ครับต่อที่ลาว VIP นะครับผมให้เด่นที่3กับ7เนาะผลออก8 2 1 3 8นะครับก็อันนี้ก็เข้าตัวไม่ได้เน้นเลยเนาะ ทุกแนวทางแทบทุกแนวทางเลยเข้าตัวไม่เน้นนะครับ แต่บางวันเข้าตัวเน้นก็เน้นทั้งหมดเลย นะครับอันนี้ก็ถือว่าเข้าตัวไม่เน้นนะครับ ส่วนตัวเจาะ ก็30 31 32นะครับก็ไม่เข้าเนาะออก38นะครับเข้าวิ่งรูดอย่างเดียวนะครับ ส่วนข้างบน ตัวประกบมาด้วยกันนะครับ1กับ2นะครับ ตัวประกบมาด้วยกันนะครับแต่ถ้าว่าท่านนำไปวินนะครับนำไปวินมันก็จะเข้า ครับ ว่า3 7 0 1 2นะครับแต่ว่าเลขไม่เข้านะครับ จะได้3 7 0 1 2ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเรานำไปวิน4 5 9 0 1ก็กลับหัว6เพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่ง ก็น่าจะเข้า3ตัว แต่ถ้าว่าไม่ได้กลับเลยก็ได้แค่59นะครับ แต่1ก็มีไหม51มีเดินไปอยู่ด้านหน้า ไปอยู่ข้างหน้า นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เข้าวิ่งลูดนะครับลา VIP เข้าวิ่งลูด ตัวประกบมาด้วยกัน1กับ2ครับ1กับ2ของผมเป็น7แต่ว่าถ้ามี8ก็เข้า3เหมือนกัน นะครับ แต่มันไม่มี8เนาะแต่ถ้าว่ามี8มันก็จะเข้าตัวนี้ด้วยนะครับ กลับไปกันต่อนะครับ แนวทางวันที่ 29 เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับทุกแนวทาง ก็มีเข้ามีหลุดนะครับใครนำไปใช้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะแนวทาง ก็คือเอาผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณนะครับ ก็ไม่มีใครทราบผลออกนะครับเราก็แค่วิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับที่ว่ามีโอกาสที่จะเข้ามากกว่าเพื่อนนะครับหรือว่ามีโอกาสมานะครับ มามากกว่าเพื่อนนะครับจาก0ถึง9นะครับเราคัดให้เหลือแค่2ตัวนะครับ ครับก็มาดูกันเนาะก็คำนวณเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ผมถึงจะลงแนวทางแบบนี้ให้นะครับแต่จะมา เพราะว่าบางทีเราใช้สูตรเยอะใช้เวลานะครับ บางที 3-4 สูตรเอามารวมกันนะครับมารวมกันมาคิดมาหาเลขนะครับ ก็จะสรุป ได้เลขเด่นนะครับการอัดคลิปก็อย่างต่ำก็ ตกเกือบ 20-30 นาทีได้นะครับการคำนวณแต่ละครั้ง แต่ละแนวทางนะครับ ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ ครับก็เรามาดูสามัคคีวันที่ 29 เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับลาวสามัคคีวันนี้ผมให้เด่นที่ 8 กับ 2 นะครับให้เด่นที่ 8 กับ 2 ส่วน 8 ผมเน้นในที่ 8 นะครับ สามัคคีเน้นในที่ 8 ส่วนตัวเจาะติด 8 ก็มี 80 81 แล้วก็ 82 ส่วนท่านใดไม่ชอบเลข 8 ก็จับที่เลข 2 ครับ 20 21 แล้วก็ 22 หรือท่านจะเอาเลขเด่นนะครับไปจับเลขที่ ท่านชอบก็ได้นะครับอย่างท่านชอบเลขอะไรในใจท่านก็เอา 8 ไปใส่เอา 2 ไปใส่นะครับ อย่างนั้นก็จะได้เลขน้อยวัด ก็วัดดวงไปด้วยนะครับ ว่าเราจะดวงโชคดีหรือยังไงนะครับ ถ้าเลขผมหลุดเลขท่านเข้า มันก็ แต่ถ้าว่าดวงดีมันสมพงษ์กันก็เลขของผมเข้าเลขของท่านเข้า มันก็จะได้เลขน้อยตัวมากนะครับสำหรับเอาเลขเด่นไปจับนะครับเลขที่ท่านชอบนะครับ ส่วนพวกนี้ผมก็จับตามสูตรนะครับ ตามจริงผมก็จับให้แค่3ชุดเฉพาะเลขเด่นนะครับ นี่ก็สมาชิกขอมานะครับว่าจับให้หมดนะครับส่วนเน้นก็ให้ขีดเส้นแดงนะครับ นั่นคือชุด3ตัวที่ผมลงให้ปกติก็คือเน้นตัวไหน ลงตัวนั้นนะครับส่วนตัวที่ผมไม่เน้นผมไม่ได้เขียนลงแต่วันนี้ผมเขียนลงทั้งหมดนะครับทุกแนวทางที่ผมลงให้นะครับ ครับก็มีแค่นี้นะครับสามัคคีนะครับเน้นที่8นะครับกับ80 81แล้วก็82แล้วก็20 21 22นะครับ ส่วน3ตัวก็482นะครับ482นะครับ ครับไปกันต่อที่ลาว VIP นะครับลาว VIP ให้เด่น ครับให้เด่นที่3กับ2นะครับผมเน้นในที่3นะครับ ชุดติด3ก็มี35 36แล้วก็37 35 36 37นะครับ3ชุดนะครับ ส่วน2ก็มี25 26 27นะครับชุด3ตัวก็836นะครับครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะลาวสามัคคีลาว VIP นะครับ ท้ายนี้ผมก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ 29 เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับหยิบจับตัวที่ถูกนะครับไปใช้นะครับ ทุกแนวทางนะครับก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะครับบางทีตัวที่ผมเน้นนะครับมันอาจจะไม่มานะครับ อาจจะมาตัวที่ผมไม่เน้นให้ก็ได้นะครับหรืออาจจะนะครับอาจจะตัวประกบมาด้วยกันก็ได้นะครับท่านสามารถนำไปวินได้นะครับเลขเด่นแล้วก็ตัวประกบนะครับ ครับก็เป็นแค่แนวทางนะครับใครที่ เคยติดตามนะครับแนวทางนะครับท่านจะนำไปใช้ก็ ขอให้โชคดีนะครับส่วนท่านใดที่เข้ามานะครับท่านยังไม่เข้ามา ใหม่ๆนะครับยังไม่ค่อยได้ติดตามแนวทางนะครับก็ย้อนดูคลิปได้นะครับ ย้อนดูคลิปได้นะครับ หากว่าท่านยังไม่กล้าที่จะเล่นก็ลองตามแนวทางดูก่อนที่จะนำไปใช้นะครับหรือว่า ท่านใดเข้ามาไม่ชอบแนวทางนะครับก็ผ่านเนาะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับมันอยู่ที่ความเชื่อและอยู่การ ติดตามของ FC และท่านทุกท่านนะครับที่ติดตามมานะครับ มากี่วันนะครับแล้วก็ลองไปสำรวจดูนะลองไปคิดดูนะครับว่า ท่านตามแนวทางของผมนะครับ ตั้งให้แค่15วันนะครับ15วัน ท่านถูกไปกี่รอบนะครับท่านได้ไปกี่รอบนะครับ ท่านลองคิดเป็น1เดือนนะครับ1เดือนที่ท่านติดตามมานะครับท่านลองย้อนไปดูนะครับ ว่าท่านได้กับผมมากี่รอบนะครับ บางทีเราเล่น ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ยังไม่ถูกมากขนาดเท่า การดูแนวทางนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็มีแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ